คลิปนี้นะคะขวดอยากจะพาทุกท่านมาดูตัวอย่างค่ะในการบันทึกบัญชีของนักบัญชีบ้างนะคะว่าในหนึ่งการจ่ายในหนึ่งบิลนะคะที่เราจ่ายออกไปเนี่ยเราได้ใบเสร็จใบกำกับมาเวลามาบันทึกบัญชีเนี่ยเขาต้องกระจายออกไปนะคะซึ่งในยอดเงินที่คุณจ่ายมันไม่ได้นำมาบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งจำนวนต้องเอาไปแตกเป็นภาษีซื้อกับค่าใช้จ่ายด้วยเดี๋ยวมาดูเคสนี้กันนะคะค่าใช้จ่ายกับ VAT ซื้อหรือภาษีซื้อเนี่ยนะคะครูขอยกตัวอย่างว่าจ่ายซื้อนะคะวัสดุสำนักงานเช่นพวกกระดาษนะคะ ดินสอหมึกปริ้นไอ้ที่มันจะใช้แป๊บเดียวก็หมดไปอ่ะในออฟฟิศอ่ะนะคะพวกนี้คือตอนซื้อมาเนี่ยมันบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายไปเลยก็ได้ถ้าเรามั่นใจว่าแป๊บเดียวก็หมดแล้วคุณไปเหมามาเยอะๆแล้วซื้อมาล็อตนี้ใช้ได้เป็นปีๆเลยอืมอันนั้นอาจจะไปบันทึกเป็นสินทรัพย์อีกทีหนึ่งแต่เคสนี้คือซื้อไม่มาก ใช้แบบแป๊บเดียวก็หมด ห้าพัน บาทใน ห้าพัน บาทนี่คือโดนค่าหมึกปริ้นไปก็ สองสามพัน ละ กระดงกระดาษปากกงปากกาแม็กอะไรอีกนิดหน่อยแต่ว่าเคสนี้คือการไปซื้อของมาใช้แล้วเดี๋ยวก็หมดไปเป็นลักษณะของค่าใช้จ่ายและที่สำคัญ ห้าพัน บาทเนี้ยสมมุติแล้วกันว่าไปซื้อจาก Office Mate Office Depot ชื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง เขาออกบิลมาให้ ห้าพัน เรียบร้อยแล้วก็จ่ายไป ห้าพัน เรียบร้อยในนั้นรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วเพราะแน่นอนเวลาคุณไปซื้อของพวกนี้แมคโครโลตัสบิ๊กซี เค เอฟ ซี แมคโดนัลล์เวลาคุณไปซื้อไปถึงเคาน์เตอร์แล้วบอกว่าเออถ้าพี่ไม่เอา VAT เนี่ยลดให้พี่ได้ไหมเป็นไปได้ไหมคะ โอ้ยตลกตายห่าเลยใช่ไหมคะถ้าทำได้ใช่ไหมเป็นไปไม่ได้ดังนั้นเหมือนกันเวลาเราไปซื้อของจากองค์กรต่างๆเนี่ยในนั้นจะรวมภาษีมูลค่าเพิ่มเข้าไปแล้วแล้วใน ห้าพัน จะมาแตกเป็น เงินสดออกค่าวัสดุสำนักงานและภาษีซื้ออย่างไรบ้างมาคำนวณเล่นๆไปด้วยกันจ่ายตังค์ ห้าพัน แน่นอนเงินสดออกก็เป็น ห้าพัน แน่นอนอยู่แล้วออก ห้าพัน นะคะ บันทึกเป็นค่าวัสดุสำนักงานเท่าไหร่ ห้าพัน เลยไหมไม่ใช่แน่นอนเมื่อราคานี้รวม VAT อยากจะถอด VAT ทำยังไงคะก็ง่ายมากนะคะเดี๋ยวครูจะ วงเล็บเอาไว้ให้นั่นคือคุณเอา ห้าพัน ที่เป็นราคาที่คุณจ่ายรวม VAT อยากจะรู้มูลค่าของมันจริงๆ ให้คูณร้อยค่ะหารด้วย หนึ่งร้อยเจ็ด โอเคคำตอบนะคะนี่ขวัญคิดมาให้คร่าวๆแล้วนั่นก็คือ สี่พันหกร้อย เจ็ดสิบสอง จุด เก้าศูนย์ ท่านไหนสงสัยกดจุดวิดีโอนี้แล้วลองกดดูอ่ะถ้าท่านไหนไม่สงสัยไปกันต่อแล้วภาษีซื้อเท่าไหร่ที่จริงหลักการคิดเหมือนกันนะคะนั่นก็คือ เอา ห้าพัน คูณเจ็ด หารหนึ่งร้อยเจ็ด เพราะว่าภาษีซื้อมันคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าสินค้าคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สองตัวนี้มันรวมกันอยู่ในราคา ห้าพัน เนี่ย เราก็เลยต้องมาตัดทอนออกนะคะเคยอธิบายเอาไว้ใน วิดีโอหลักสูตรภาษีมูลค่าเพิ่มเรื่องการคำนวณนะถ้าถ้าไหนลืมค่อยย้อนกลับไปดูก็ได้ นี่คือข้อดีของการเรียนเป็นวิดีโอนะคะเรียนเมื่อไหร่แล้วก็ซ้ำกี่รอบก็ได้นะคะ อย่างเคสนี้นะคะภาษีซื้อก็จะเท่ากับ สามร้อย ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ หรือหลายคนบอกว่าโอ้โหครูอัดขาจะไปคูณให้มันยากทำไมก็เอา ห้าพัน ลบ สี่พัน กว่าบาทเป็น สามร้อย กว่าบาทได้หมดคือระหว่างค่าสินค้าหรือค่าของที่คุณซื้อกับตัวภาษีมูลค่าเพิ่มคุณหาตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะแล้วมาลบผลลัพธ์นั่นก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งได้เหมือนกันนะคะสิ่งที่คุณเห็นบนกระดานคืออะไรคะคือคุณเห็นแล้วว่าอ่า กิจการฉันมีเงินออก ห้าพัน ฝั่งนี้ เงินออก ห้าพัน แต่บริษัทของฉันบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายเพียง สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้าศูนย์ เท่านั้นเรียนรู้อะไรอ๋อเออเนอะ เงินที่จ่ายออกไป นั่นไม่ใช่ค่าใช้จ่ายทั้งจำนวนในนั้นมีภาษีซื้อซึ่งยอดภาษีซื้อก้อนนี้ปลายเดือนนักบัญชีของเรานะคะจะนำไปตัดกับภาษีขายที่เราเปิดบิลขายนั่นเองซึ่งก้อนนี้บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายหรือไม่ไม่ภาษีซื้อเคยบอกแล้วนะคะในคลิปก่อนๆว่ามีลักษณะเป็นสินทรัพย์ที่เราสามารถใช้เขาได้ ใช้ไปไหนคะใช้ไปตัดกับภาษีขายเพื่อให้เรานำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มไม่ต้องสูงมากนักและที่สำคัญ นี่แค่เป็นยอด ห้าพัน บันทึกค่าใช้จ่ายได้เพียง สี่พันหกร้อย แล้วทำไมขวดถึงมาอธิบายตรงนี้และพยายามจี้ขยี้เพื่อให้คุณเห็น เพียงเพื่ออยากจะปรับความเข้าใจของผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการค่ะว่าเวลาเราจ่ายอะไรไปก็ตามเนี่ยคุณต้องคำนึงด้วยว่ารายจ่ายนั้นมี VAT ไหมถ้ามี VAT ในนั้นเนี่ยต้องดึงไปใช้เป็นภาษีซื้อนะคะแล้วบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายไม่ได้เต็มนะและอีกเคสหนึ่งคุณฟังนะ มันจะมีรายจ่ายบางกลุ่มซึ่งแน่นอนเดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายไปเรื่อยๆนะคะนั่นคือกรมสรรพากรกรมสรรพากรไทยนะแม้บิลจะถูกต้องแต่กรมสรรพากรไม่ให้ใช้ภาษีซื้อนั่นหมายความว่าอะไรและอย่างถ้าเป็นเคสนี้อะ เป็นเคสนี้เลยนะคะสมมติเราเปลี่ยนไม่ใช่วัสดุสำนักงานละเป็นเคสนี้เลยแล้วกรมสรรพากรไม่ให้ใช้ภาษีซื้อนะแค่เปลี่ยนวัสดุสำนักงานเป็นค่าเลี้ยงรับรองสมมติค่าเลี้ยงรับรองใช้ภาษีซื้อไม่ได้แล้วจะบันทึกยังไงนะก็ง่ายมากถ้าเป็นค่าเลี้ยงรับรองนะคะเคสนี้เนี่ยจะบันทึกแบบนี้ค่ะ กิจการก็ยังคงเสียเงิน ห้าพัน เสียเงินนะคะ ภาษีซื้อใช้ได้ไหมไม่ได้ออดไม่ได้เลยแล้วบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายที่เรียกว่า ค่าเลี้ยงรับรองได้ไหม อ่า ได้ไหมคำตอบคือได้ คุณลองคิดดู ว่าไอ้ค่าเลี้ยงรับรองเนี่ยจะบันทึกยอดก่อน VAT หรือปะ สี่พันหกร้อย หรือจะบันทึก ห้าพัน สักหนึ่งวินาทีสองวินาทีตรงนี้ค่ะ คำตอบคือต้อง ห้าพัน ค่ะ แม้กรมสรรพากรจะไม่ให้ แยกไปใช้ภาษีซื้อ แต่ ให้ใช้เป็นค่าใช้จ่ายได้ทั้งก้อน ในนี้รวมภาษีซื้อยังรวมแล้ว แต่มันแยกมาใช้ตัดภาษีขายได้ไหม ไม่ได้ แต่เอามาบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายได้ทั้งก้อน นี่คือลักษณะของกลุ่มนะคะ ที่เป็นกลุ่มเฉพาะละกัน เดี๋ยวขวัญจะสอนในคลิปต่อๆไป หลายคนฟังบอก เออ มันก็ยังโอเคนี่ เพราะถ้าเนี่ย ถ้าที่ถูกต้องมันต้องใช้ยอดก่อน VAT ถูกปะอันนี้ VAT อันนี้ยอดก่อน VAT แต่เป็นค่าเลี้ยงรับรองคือก็เอา VAT น่ะมารวมปึ้งเข้าไป มันก็ยังโอเค ถูกไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ บางคนน่ะไม่เข้าใจแล้วไปโวยวายว่าโอ๊ยทำไมใช้ไม่ได้นู่นนี่นู่นนั่น มันใช้ไม่ค่าใช้จ่ายได้ มีเคสหนึ่งนะคะแหมวันนี้ลงเคสไปเลยทีเดียวคลิปนี้อ่ะเปลี่ยนวัสดุสำนักงานครับเนี่ยเปลี่ยนเป็นค่าน้ำมันอ่าเดี๋ยวค่าน้ำมันครูเดาว่าทุกท่านต้องเริ่มงงมากอยากรู้อยากรู้มากเลยค่าน้ำมันใช้ได้ไหมจริงๆค่าน้ำมันจะใช้ได้หรือไม่ได้มันต้องย้อนกลับไปว่ากิจการมีรถไหมอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งเจาะเข้าไปแต่เรื่องค่าใช้จ่ายของรถยนต์เลยนะคะอ่ะกลับมาตรงนี้สักนิดเดียวสมมติว่าเป็นค่าน้ำมันกิจการเสียตังค์ไหมเสียก็ยังคงตังออกเท่าไหร่คะห้าพันอืม ค่าน้ำมันสมมตินะน้ำมันเบนซินทั่วไปเป็นรถเก๋งทั่วไปก่อนเพราะรถมีหลายประเภทนะคะกรมสรรพากรกำหนดไว้หลายอย่างเป็นรถเก๋งใช้เบนซินทั่วไปอ่า ภาษีซื้อไม่ได้ ออดใช้ไม่ได้นะคะ ดีลายเยอะนะดีลายเยอะออดใช้ไม่ได้อ้าวแล้วบันทึกเป็นค่าน้ำมันรถได้ไหม อ่าเรียกค่าน้ำมันก็ได้บางคนก็เรียกค่าน้ำมันค่าเดินทางอะไรก็ว่าไปค่าเชื้อเพลิงอ่า ใช้ได้ไหม ใช้ได้บ้างโอเค แต่ว่าอย่าเพิ่งเจาะลึกครูแค่อยากพาคุณมาเปรียบเทียบคุณคิดว่าไอ้ค่าน้ำมันเนี่ยจะใช้เลขไหน ใช้เลขไหนคะ สี่พันหก ห้าพัน ลองเดาดู คำตอบคือ สี่พันหกร้อย ค่ะ แบบนี้ด้วยงงไหมคะ อ้าวถ้างงไปว่าคุณเจอสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้เพิ่มละ รายจ่ายบางอย่างกรมสรรพากรบอกว่า สามารถนำภาษีมูลค่าเพิ่มมารวมเป็นรายจ่ายได้บางตัวกรมสรรพากรบอกว่าไม่ได้เลย แม้จะเอาภาษีมูลค่าเพิ่มมายัดใส่เข้ามาเนี่ยก็ยังไม่ได้ เดี๋ยวมันจะสูงเกินไป เอามาเฉพาะราคาของสินค้าหรือบริการเท่านั้นเลย ทุกท่านค่ะ คุณจะได้เรียนแน่นอนในการเจาะลึกลงไปแต่ละตัว ถ้าเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ อย่างที่บอกคือมันเหมือนรูรั่วรอบตะกร้า ถ้าคุณยิ่งรู้มากขึ้นเท่าไหร่และอุดรูรั่วมากขึ้นเท่านั้นเนี่ย สิ่งที่มันเหลือในกิจการก็จะมีมากขึ้น ค่อยๆเรียนบทนี้ค่อนข้างเยอะ และค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควร คุณจะเจอคำพูดแปลกๆ ที่กว่าจะพูดออกไปว่าภาษีต้องห้าม รายการบวกกับ มันสุดยอดมาก เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนกันในคลิปต่อไปค่ะ